สวัสดีครับทุกคนวันนี้ในหนึ่งวันนะครับของครูนะครับวันหยุดเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์อำเภอกระปงนะครับจังหวัดพังงากันบรรยากาศเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน วันนี้เราอยู่กันนะครับที่สวนกระปงนะครับ สวนครูเพียวนะ เรามาชิมเงาะสดๆกันจากต้นนะครับ โอเคมาดูใกล้ๆกันเลย ทริปนี้นะครับคือการกินผลไม้นะครับ สดๆจากต้นสดจากสวนนะ
เมืองเล็กๆไม่ใหญ่แต่หัวใจของคนไม่เบา
นี่คือ signature นะครับของการเข้ามาในสวนนะครับ
สืบเรื่องราว200 กว่าปี
ยุคอยุธยาตะโกลาเมืองท่าอย่างดี
ที่คุระบุรีตะกัวทุ่งรุ่งเรืองกันมา
ด้วยดีบุกล้ำค่า
จริงๆทริปนี้เราตั้งใจจะไปหลายที่กันนะครับในอำเภอกระปง แต่ว่าวันนั้นฝนตกทั้งวันนะครับ เราก็ไปดูตลาดเก่าไปดูที่ต่างๆในกระปงนะครับ แล้วก็มาแวะที่นี่กันนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกลำรู่นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่ตอนแรกเราไม่คิดนะครับว่าจะสวยงามขนาดนี้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ สวยเหมือนกับภาพที่ถ่ายเอาไว้กันเลยนะครับสำหรับน้ำตกลำรู่ของอำเภอกระปง
ภูเขาทอดยาวแลไม่
ทริปนี้นะครับขอบคุณไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พ่อและแม่ของครูเพียวนะครับ ที่สนับสนุนผลไม้และของกินตลอดทริปนี้กันเลยขอบคุณครับ